ที่นะเหาะซาจุดนะ
เกียบโลเน่าเหรอ
เตรียมโหลดเลย
ตาเน่าสิละอ่ะ อ่ะคุณคุณตามาโกนเน่าเอง
ที่โกหนึ่งน้องคลีมนะ
เออเกียงเน่า
บอก
มีเจ้าของวันเกิดนะคะโหน้องครีม
หนึ่งสองนับนับมองหนึ่ง หนึ่งสอง ตอนนี้น่าจะมากัน ครบทุกเชือกแล้วนะคะครบทุกเชือกแล้ว อ๋อน้องครีม
เออน้องครีมน่ะ
อ๋อสุดกลาง ให้ก็เข้าใจไป <laughs> กระกลวงกระกลวง ตอนนี้น่าจะมากันครบแล้วนะคะ ทางนู้นแต่งตัวสวยมากอลังการ นู่น บ้านเราอยู่นู่นกันนะคะหนู ก็จะมีพี่ทาโร่คุณยายบุญช่วยพี่ บานเย็นนะคะน้องวันดีแล้วก็ นาซ่านะคะอยู่ทางนู้นกัน ทางโน้นกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เจ้าภาพนะคะฝั่งเจ้าภาพ ฝั่งเจ้าภาพนะคะอยู่ด้านนี้ เหม่งน้อยเหม่งน้อยตื่นเต้นใหญ่เลย เหม่งมา คนเยอะนะคะคนเยอะ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้า ประมาณสิบกว่าเชือกเลยนะคะ
ลอยเนาะเอ้ยเจียงให้
โอ้ยทำไมแต่งตัวสวยจังเลยเนี่ยคนเนี้ยโอ้โห เดี๋ยวสวยกว่าเจ้าของงานอีก อันนี้แต่งตัวเด่นกว่าเจ้าของงานอีกเนี่ย เออสวัสดีค่ะ <chuckles>
ช้างเจ้าของวันเกิดใส่ชุดสีทองเลยนะคะ
ประมาณสิบกว่าน่ะ
สิบกว่าเชือก มีหลายโต๊ะ
ไม่ไม่ยังไม่ได้นับน้ำมนต์กับน้ำฝนเลย เกือบเกือบยี่สิบอ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้า สี่ห้าอ่ะกี่เดน้ำฝน หนึ่งหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก
ห้าบอกคุณยาย
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม โอ้มีเค้กมาให้เป่าด้วยนะคะวันนี้ <laughs> เจ้าของวันเกิดวันนี้ใส่ชุดสีทองเลยนะคะ สวย สวยเลยพี่วันดีคนสวย
ไอ้จุดเทคมาแปลกดีๆนี่ไว้ละ หนึ่งดักดงข้างอบิคือในเอแดงที่ไหนก็รู้ มันบ้องข้างบง
โอ้โหดูเต้น โอ้เจ้าของงานคึกมากเลยจ้ะ <chuckles> เจ้าของงานคึกมากเลย โอ้โหเต้นใหญ่เลยเต้นโชว์อ่ะเต้นโชว์ สวัสดีค่ะแม่ควาน Happy Birthday พี่วันดีคนสวยขอให้สุขภาพแข็งแรงเป็นที่รักของแม่แม่ เอฟ ซี ค้ำคูณพ่อแม่ควานนะคะ ขอบพระคุณค่ะสาธุค่ะ นี่ค่ะเจ้าของวันเกิดเต้นใหญ่เลยค่ะ ดีใจเต้นใหญ่เลยนะคะ มี เพื่อนๆพี่ๆนะคะ มาร่วมงานวันเกิดเยอะเลยนะคะ ก็ดีใจเลยนะคะ เต้นใหญ่เลยจ้า กำลังจะเป่าเค้กกันแล้วนะคะ ลมเย็นมากเลยค่ะ
ใหม่นะคะ เจ้าของวันเกิดใส่ชุดสีเหลืองเลยนะคะ
กำลังแปลงร่างให้หนูเหม่งอยู่นะคะ ต้องสวย ต้องสวย <chuckles> ต้องสวย
ใช่วันเกิดพี่สาวนะคะเบ่งต้องสวยนะคะสีชมพูเลย
สีเด่นกว่าพี่อีก <chuckles>
ดูน้องสาว ชุดน้องสาวเขานะคะ
จะใส่ได้ไหมเนาะวันนี้เนาะ เหม่งเอ๊ย
สวยมากเลย
เหม่งน้อย แต่เขาจะเป่าเค้กกันแล้วนะคะทุกคน <laughs> เกือบแล้ว โอ้ ๆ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  อ้าว โอ๊ย วันดีเต้นรอแล้วเนี่ย โอ้ โก โก วันนี้ไม่น่าจะ จุดได้ไม่ค่อยนานเท่าไรเนาะ เพราะว่าลมแรง Happy ดีค่ะ น้องวันดีค่ะ หนูวันดีดีใจเต้นใหญ่เลยค่ะแม่ ๆ โอ้โฮ คึกอะไรปานนั้น <chuckles> ดีใจ ๆ นะ มีพี่ ๆ นะคะ เพื่อน ๆ มาร่วมงานเยอะมากเลย
ลมแรงค่ะ ลมแรงนะคะจุดเทียนไม่ได้นะคะแม่จ๋า
Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. อ่ะ <chuckles>
เป็น
ค่ะ ว้าว <chuckles> เจ้าภาพ เจ้าภาพ เจ้าภาพเขาหิว <chuckles>
โอ้โหเบ่งใส่ชุดยังไม่เสร็จนะคะ
เขาเป่าเค้กเสร็จแล้ว หนูเองยังใส่ชุดไม่เสร็จ <chuckles> แน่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  ตอนนี้เป่าเค้กเสร็จแล้วนะคะ จ้าเลยบอก จ้าเลย
จ้าเลยเป็นคนแม่เลย
จั่วเยอะ ไปกินเลยนะคะ
ไอ้นี้กลุ่มมาจากไหน มาแล้วนะคะนำเบล นี่ของน้องทาโร่นะคะนำไปที่ทาโร่นะคะเดินมาแล้วนะคะ นี่จะเป็นน้องวันดี นี่จะเป็นน้องวันดี แรกนะคะ น้องวันดีต่อด้วย นี่จะเป็นคุณยายบุญช่วย
หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้ สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดเชือกนะคะ ตรงนี้ ไม่ได้อาบน้ำ รวมถึงควานด้วยหรือเปล่าคะ
วัน มันหนาว
<laughs>
นาซ่านะคะ นางงามนะคะ นางงาม นางงามเราดูนางงามกินนะคะ
ไม่ได้อาบน้ำเลยนี่ หมายถึงคนหรือช้างเนาะ <chuckles> ทั้งคนทั้งช้าง
ทั้งสอง ต่อด้วยพี่กฐินนะคะ
โอ๊ย ทางนู้นเราไปไม่ได้นะคะ ไม่รู้ สุขสันต์วันเกิดน้องวันดีอยู่เย็นเป็นสุข มีโชค มีลาภ หมาน ๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณแม่ขา นี่ก็เริ่มกินผลไม้กันแล้วนะคะ บ้านเราอยู่นู่นกัน
แม่บนบนอาหารเนี่ยนะที่บันกี
เขามีกันหลายเตียงอยู่นะคะ ก็แบ่ง ๆ กันทาน
เพราะว่าอยู่
อือฮึ ไปดูทางโน้นบ้าง บ้านเราอยู่ด้านนี้กันนะคะ <chuckles> วันดี
ช้างนะคะ
ป๊าด ว่าง <chuckles> กินคุ้มมาก พาวันดีมานี่กินคุ้มมากเลย <chuckles> พาพี่วันดีมานะคะ กินคุ้มมากเลยเนี่ย ถ้าเอาต๊อกแต๊กมานะคะ น่าจะยืนดู อ่า พี่ ๆ ช้างเขากินอยู่ เอ็นดูในความพี่วันดีเหน็บกล้วยเป็นหวีนะคะ จะเหน็บกลับบ้าน ทั้งกินทั้งห่อเลยจ้ะงานนี้จ้ะ ทั้งกินทั้งห่อ ทั้งกินทั้งห่อ ดูค่ะ เหน็บกล้วยไปเป็นหวีเลย โอ๊ย กินคุ้มเหลือเกิน <chuckles> กินคุ้มมากเลยนะคะ ทั้งกินทั้งห่อ ทั้งกินทั้งห่อ <chuckles> ไม่เคยผิดหวังกับพี่วันดีเลยจริง ๆ นะคะ ทั้งกินทั้งห่อ <chuckles> <chuckles> ดู กอดกล้วยไว้ โอ้ เออ อา เหน็บไว้ใหม่ อา เหน็บไว้ใหม่ อร่อยเลยนะคะวันนี้ อร่อยตั้งแต่เช้าเลยจ้า อ้าว ร่วงแล้วลูก <chuckles> เพราะ โอ๊ย ก็หน่อย ไอโอเปลียดดอก ไอไม่โอเปลียดดอก <chuckles> ดูกอดกล้วยไว้นะคะ สองหวี สามหวีกับที่ขนาย <chuckles> โอ้ สุดยอดเลยดู กอดกล้วยเอาไว้นะคะ เออ <chuckles> โอ๊ย สุดยอดจริง ๆ เลย พี่วันดีกินคุ้มมากเลย ไม่กินอย่างอื่นนะคะ กินกล้วยอย่างเดียวเลยจ้ะ กินกล้วยอย่างเดียว โอเคนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะแม่ ๆ ค่ะ ฝากกดไลก์ กดแชร์ ฝากกดติดตามคลิปน้องด้วยนะคะ วันนี้ขออนุญาตปิดไลฟ์นะคะ สวัสดีค่ะ